สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyBenFamily นะคะ วันนี้นะคะ เอยก็จะมาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับคนที่ไปรักษาสิวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากล่าสุดนะคะ เอยก็ได้มีการนะคะ ไปหาหมอสิวนะ ในรอบระยะแบบสิบปีเลยนะคะ ทุกคนก็คือตั้งแต่ที่แบบแต่งงานแล้วก็แพลนว่าจะมีลูกนะคะ ก็ไม่ได้ไปหาหมอสิวอีกเลยนะคะ ค่ะ ก็สาเหตุที่ไปหาหมอสิวนะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ก็คือตอนเนี้ย เอยจะมีสิวขึ้นบริเวณคางตรงเนี้ย คือส่วนใหญ่จะชอบขึ้นประมาณตรงข้างล่างนะคะ ข้างบนหน้าผากอะไรอย่างเงี้ย แก้มก็คือมีขึ้นบ้างประปรายนะ แต่ว่าอยู่ในระดับที่แบบส่วนตัวแล้วคือรับได้นะ ก็คือมันไม่ถึงกับเยอะมาก เออ แต่ว่าตรงเนี้ย คือคางเนี่ยขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นแบบเหมือนเรื้อรังเลยอะทุกคน แล้วล่าสุดคือมันขึ้นพร้อมกันแบบอักเสบพร้อมกันแบบเยอะมากๆ แบบขั้นต่ำคือสี่ถึงห้าหกเม็ดเลยอะ เออ อัดอยู่ตรงแบบคางตรงนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจนะ มีเพื่อนทักบอกว่า เจ้เจ้เจ้ไปหาหมอไหมอะไรอย่างเงี้ย หาหมอสิวอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ เราก็เลยแบบ จริงๆเราก็คุ้นเคยกับการหาหมอสิวเนาะ เราก็เลยแบบ อ่ะ งั้นไปก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยลองไปมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งวันนี้วันที่เอยอัดนะจะเป็นวันเสาร์แล้วนะคะ เอ้ย วันอาทิตย์ค่ะทุกคน ผ่านมาสองวันแล้วเนาะ ก็เอยก็ไปที่ อ่า คลินิกรักษาสิวแห่งหนึ่งเนาะ เออ อยู่ในห้างนี่แหละ เออ คิดว่าถ้าเกิดใครที่เคยรักษาสิวมาก่อนก็น่าจะรู้จักคลินิกนี้นะคะ ก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ เออ ก็เข้าไปอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เนื่องจากไม่ได้มีการแบบไปหามานานเป็นเวลาสิบปีนะคะ ก็เลยต้องลงทะเบียนทำประวัติใหม่นะคะ ก็เขาก็จะขอบัตรประชาชนนู่นนี่นั่นอะไรไปอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เอยก็ได้เข้าไปพบคุณหมอนะคะ คุณหมอก็เป็นผู้หญิงนะ เมื่อก่อนเนาะเราไปหาหมอเนาะ คุณหมอก็จะแบบอายุเยอะกว่าเราเนาะ สมัยแบบเด็กวัยรุ่นเนาะ เดี๋ยวนี้คิดว่าหมอน่าจะเด็กเด็กกว่าเราแล้วอะ เมื่อก่อนเราอะเด็กกว่าหมอ แต่เดี๋ยวนี้หมออะเด็กกว่าเรา นึกออกป่ะทุกคน <laughs> เออ ก็ทีนี้ก็เข้าไปเนาะ หมอก็ซักประวัติว่าแบบ เออ สิวอันเนี้ยเราอะเพิ่งมีปกติเป็นคนเป็นสิวไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าปกติเราเป็นคนเป็นสิวอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันจะขึ้นวนอยู่แถวตรงเนี้ยเยอะมากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณหมอก็ถามมาแบบว่า เออเนี่ยแล้วปกติก่อนอายุยี่สิบห้ามีสิวไหม เราก็บอกว่ามี เราก็เป็นคนมีสิวตั้งแต่วัยรุ่นเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คุณหมอก็บอกว่า เออ ถ้าเกิดแบบปกติถ้าเป็นสิววัยรุ่นน่ะ แล้วถ้าหลังยี่สิบห้าสิวยังไม่หายมันก็จะเป็นสิวผู้ใหญ่เนาะทุกคน อ่ะ สิวผู้ใหญ่มันแอบสะเทือนใจเนาะคนฟังเนี่ย เออ แต่ก็มันก็ต้องยอมรับอะเนาะ เราก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วอะเนาะ เออ ก็ครึ่งชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จปุ๊บ คุณหมอก็บอกว่า เออ แล้วก็เนี่ยเคยไปตรวจถุงน้ำในรังไข่ไหม อะไรอย่างงี้ เราก็บอกว่า หึ ยังไงเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคุณหมอเขาบอกว่ามัน มัน ไอ้การเป็นถุงน้ำในรังไข่อะมันมีความ relate กับการเป็นสิวบริเวณรอบปากที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันก็ไอสิวที่เกิดบริเวณบริเวณเนี้ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกสิวฮอร์โมนอ่าหรือว่าแต่เท่าที่คุณหมอดูของเอยมันจะมีทั้งเป็นเคสที่อ่ะจะเป็นทั้งสิวฮอร์โมนด้วยหรือว่าอาจจะมีอาการแพ้เครื่องสำอางด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอ่ะคุณหมอก็ถามเคยตรวจไหมถุงน้ำในรังไข่เราก็บอกว่าเออเราไม่เคยตรวจอะไรอย่างเงี้ยก็เคยแต่ตรวจแบบมะเร็งปากมดลูกแต่ว่าปากมดลูกแต่ว่าเราอ่ะไม่เคยตรวจแบบถุงน้ำในรังไข่ไม่เคยแบบเอ็กซเรย์เพื่อไปหาถุงน้ำนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ เสร็จแล้ว อ่ะคุณหมอก็บอกว่าเออถ้ามีโอกาสอะไรอย่างนี้ได้ไปตรวจภายในก็ request ขอคุณหมอด้วยเลยว่าขอตรวจถุงน้ำในรังไข่อะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเกิดจากถุงน้ำในรังไข่อ่ะมันอาจจะต้องมีการทานยาคุมคุณหมอเหมือนพูดวิธีการรักษาคร่าวๆอะเนาะว่าถ้าเกิดมันเกิดจากถุงน้ำในรังไข่อะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการทานยาคุมเพื่อปรับเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เบื้องต้นน่ะเนื่องจากเรายังไม่เคยตรวจเนาะก็คือคุณหมอก็จะให้ยาตามสภาพที่เห็นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณหมอก็เลย อ่าได้ทำการให้ยามาแต่ว่าโจทย์ของเอยอะคือเอยไม่อยากฉีดยาที่เป็น ยาฉีดเพื่อลดอาการอักเสบของสิวอะเพราะรู้สึกว่าโดยส่วนตัวที่เคยหาหมอมาเวลาที่เราฉีดยาแบบพวกลดสิวอักเสบอะคือรู้สึกว่าเหมือนตอข้างในอะมันไม่ได้หลุดออกไปอะทุกคนเหมือนกับว่าอะมันยุบจริงแต่ว่า หลังจากนั้นผ่านไปมันก็จะมีสิวขึ้นมาที่จุดเนี้ยจุดเดิมอะที่แบบมันยุบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าเหมือนรากสิวมันยังไม่หายไปอะเออเป็นการแบบเหมือนพยุงชั่วคราวในความรู้สึกเอยนะเอยก็เลยบอกว่าอ่ะเอยขอไม่ฉีดยานะอะไรอย่างเงี้ยเออ ทีเนี้ยคุณหมอก็บอกว่าอ่ะถ้าไม่ฉีดยาเนาะก็ไม่เป็นไรก็จะต้องทานยาเออทานยาซึ่งทานยาเนี่ยเราเตรียมใจมาแล้วเพราะว่าสิวเรามันขึ้นตรงเนี้ยอักเสบเยอะมากๆนะตอนนั้นนะเออ ตอนนี้มันเริ่มยุบๆแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำอะไรไปบ้าง ก็ สิ่งที่คุณหมอสั่งมาให้นะคะก็จะมียานะคะทั้งหมดเอ่อยาทานเนาะจะมีสองอันเป็นแบบพวกลดอาการอักเสบลดอาการบวมเนาะเออ อาทิตย์แรกเนี่ยคุณหมอให้ทานเป็น ทั้งสองตัวเนี้ยสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นทั้งสองตัวเลยก็เท่ากับวันหนึ่งอ่ะก็จะกินแปดเม็ดอ่า เสร็จแล้วปุ๊บแต่เนื่องด้วยพอดีคุณหมอจริงๆเขาจะนัดทุกหนึ่งสัปดาห์นะทุกคนในช่วงแรกอ่ะแต่ว่าพอดีคุณหมอเขาไม่อยู่เนาะอาทิตย์หน้าก็คือคุณหมอก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นซื้อยาไปสองอาทิตย์ได้ไหมอะไรอย่างงี้นะคะเอยก็บอกว่าอ่าได้ค่ะไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเอยก็เลยซื้อยาทานมาสองอาทิตย์นะทุกคนอาทิตย์แรกคุณหมอให้กินไอ้สองอย่างเนี้ยอย่างละสองเม็ดเช้าเย็นแต่พออาทิตย์ถัดไปอ่ะคุณหมอเขาจะเปลี่ยน ลักษณะยาค่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนอันเนี้ยสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นเป็นยาที่เอยได้ทานนะคะลักษณะเป็นยาแก้อักเสบนี่แหละแล้วก็พออาทิตย์ถัดไปอ่ะเอยก็จะได้เป็นเออ ตัวไหนอะเอยก็จะยังเป็นตัวนี้สองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นเหมือนเดิม แต่ว่าตัวสีเขียวอันเนี้ยมันจะเหลือเป็นหนึ่งเม็ดเช้าสองเม็ดเย็น คือจะลดลงหนึ่งเม็ดต่อวันเนาะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเอยก็จะมาอัปเดตผลอีกทีนึงเนาะว่าเป็นยังไง แล้วก็ คุณหมออ่ะเขาก็จะมีแบบฝ่ายพยาบาลเนาะช่วยเขาก็มีการเจาะสิวเอยนะคะ ไปตรวจเนาะเออว่าแบบมันเป็นเชื้ออะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอ่อการที่เอาไปส่องกล้องดูแล้วอะคุณหมอบอกว่าเป็นเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเชื้อแบคทีเรียเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่ก็คือมาจากการแพ้เครื่องสำอางหรือว่าสิวฮอร์โมนปกตินั่นเองนะทุกคนอ่ะถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยนะทุกคนก็ พยายามถ่ายทอดให้ถูกต้องที่สุดนะคะอะไรอย่างนี้เนาะเออ แล้วก็คุณหมอก็จะมีการสั่งยาทานะมาให้ จะมีตัวทาก่อนล้างหน้านะคะ แต่ว่า week เนี้ยคุณหมอบอกว่ายังไม่ต้องทา คุณหมอบอกว่าให้ไปเริ่ม week หน้า เอ่อ ซึ่งเป็น week ที่เดี๋ยวเราจะมีนัดคุณหมอตอนสิ้นสัปดาห์เนาะ เออ ก็เลยคุณหมอก็เลยบอกว่า อ่ะ อัน อันตัวนั้นยังไม่ต้องทา แล้วก็จะมี เอ่อ เราสามารถคลีนหน้าแต่งหน้าได้ปกตินะ อันนี้ที่ถามมานะคะ แต่ว่าครีมที่ใช้พวกครีมบำรุงทั้งหลายอะขอให้ใช้เป็นของทางคลินิกทั้งหมดเนาะ เพราะว่าบางอย่างมัน ปนเปอะทุกคน ก็เพื่อให้รักษาให้เคลียร์ก่อน เคลียร์เสร็จแล้วถ้าอยากจะไปเริ่มใช้อะไรใหม่ อันนั้นก็ค่อยว่ากันนะ อันนี้ความคิดเอยนะ ในช่วงของการรักษาเราก็ควรที่จะลดปัจจัยอะความเสี่ยงในการที่จะทำให้เกิดแบบ ความเข้าใจว่าแบบ อุ๊ย ตกลงสิวเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย ลด factor ต่างๆให้น้อยที่สุดเนาะ ก็ใช้ยาหมอสิวให้ให้หมดทั้งชุดเลยจบเลย โฟมล้างหน้าก็เหมือนกันก็ใช้ของคลินิกนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นแบบตัวน้ำใสๆอะ อารมณ์น่าจะคล้ายๆคลินดาเอ็มอะทุกคน เออ มาให้ทาก่อน แล้วก็จะมี moisture ให้เราทาเนาะ เช้าเย็นเนี่ย moisture ก็คือตัวเดียวกัน กลางคืนน่ะคุณหมอจะมีตัวเหมือนเป็นแบบคล้ายๆขี้ผึ้งอะทุกคน ให้ทาแต้มบริเวณที่เป็นสิวต่างๆเนี่ย แต้มเฉพาะตรงสิวนะไม่ได้ทาทั่วหน้า แต่ว่าตอนเช้าอะไอตัวเนี้ยก็จะไม่ต้องทา แล้วเปลี่ยนเป็นทากันแดดของทางคลินิกแทนนะคะทุกคน โฟมล้างหน้าก็มีให้ ก็คือครบจบ เนาะ เออ ก็แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่คุณหมอแนะนำเอยอ่ะ เนื่องจากที่ว่าเอยอ่ะไม่ได้ ฉีดสิวเนาะ ลดอาการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ การใช้เลเซอร์ ใน เอ่อ เลเซอร์ตัวเนี้ยของทางคลินิกเขาเรียกว่า เอ่อ อะไรนะ เอยขึ้นให้นะ เอยถ่ายรูปชื่อ ชื่อเลเซอร์มาอยู่ แอดว่าไบรท์ หรอ อะไรสักอย่าง อ่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ นั่นแหละ ซึ่งคุณหมอบอกว่า เออ เลเซอร์อันเนี้ยมันดีในแง่ที่ว่ามันอ่ะจะทำให้ มันจะไปทำลาย ให้ เออ มันไม่ได้ไปทำลายหรอก มันจะไปลดอาการบวมของสิว แล้วมันก็จะช่วยลดโอกาสที่จะเกิดแผลเป็นจากการเกิดสิว เนื่องจากเราไม่ เราไม่ยอม เราไม่ยอมฉีดยาลด ลดอักเสบไง อ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เลเซอร์เนี่ยมันน่าจะ work นะทุกคน เพราะว่าเราถูกใจตรงที่เขาบอกว่า มันจะช่วยป้องกันการเกิดรอยคีลอยด์จากสิว เออ คือซึ่งตอนเนี้ย เอาจริงๆนะตรงคางเอยอ่ะมันเป็นแบบเหมือนผิวไม่เรียบอ่ะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีสิวอักเสบขึ้นวนอยู่ตรงเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเลยทุกคนมันเลยทำให้ผิวตรงเนี้ยเราอ่ะมันไม่ค่อยเรียบไปแล้วอ่ะเออคือก็เลยคิดว่าเออถ้ายิ่งเราปล่อยให้มันนานไปอ่ะไอ้ตรงนั้นตรงเนี้ยของเราอ่ะต่อไปมันคงจะแบบอื้อหือ ตุดไก่แน่นอนเลยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะเออเอยก็เลยแบบคิดว่าเออถึงเวลาแล้วแหละที่เราควรที่จะต้องแบบหาหมอสิวสักทีนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอาจจะถือว่าช้าไปแล้วด้วยซ้ำนะทุกคนเพราะว่าปล่อยร้างมาแบบ แปดเก้าปีสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ นี่นะคะ มันเริ่มแบบไม่ไม่เรียบแล้วอ่ะเออ แต่อันนั้นก็คือเป็นกรรมของเรานะทุกคนกรรมก็คือกรรมก็คือเกิดจากการกระทำการกระทำของเราก็คือเรา ไม่ใส่ใจเขาเราไม่ยอมทำให้เขาแบบไม่หาสาเหตุไม่รักษาเขานะอันนั้นก็ยอมรับไปตามสภาพนะคะ ก็นั่นแหละค่ะอาทิตย์นี้รอบนี้ก็คือจะมาอัปเดตประมาณนี้ได้ยามาทานสองอาทิตย์แล้วก็ยาทาต่างๆเนาะรวมถึงเลเซอร์ที่บอกว่าเป็นมันเป็นเลเซอร์แบบเหมือนจืดเข้าไปอยู่ร้อนๆอยู่ข้างในอ่ะทุกคนแอดว่าไบรท์อะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเอยจำชื่อไม่ผิด ทั่วหน้าวันนั้นที่เอยยิงไปประมาณยี่สิบจุดอืม ซึ่งราคาไอตัวเลเซอร์อันเนี้ยยี่สิบจุดอะเอยลงเอยโดนราคาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะทุกคนเดี๋ยวจะมาขึ้นให้ดูนะว่าราคาแต่ละตัวเท่าไหร่บ้างนะคะแต่ว่าจะปิดชื่อคลินิกไว้แล้วกันเนาะเออ ถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ถามก็จะบอกนะจริงๆไม่ได้ความลับอะไรหรอกอืม นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีนึงเนาะที่อาทิตย์หน้าแล้วก็เอ้ยไม่ใช่อาทิตย์หน้าอีกสองอาทิตย์ข้างหน้านะคะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วคุณหมอจะรักษาด้วยวิธีไหนต่อนะคะ เออมีถามคุณหมอไปด้วยเรื่องไอ้แอคโนตินอ่ะคุณหมอบอกว่าก็ทานได้อะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่า นี่แหละเริ่มต้นด้วยอันนี้ไปก่อนเซิร์ฟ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 อืม ในความรู้สึกเราเราแค่รู้สึกว่าถ้าแอคโนตินอ่ะมันเหมือนไม่ต้องกินเยอะไงแบบกินแค่แบบวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยดูดิ วันหนึ่งอ่ะ แปดเม็ดอ่ะเออก็เลยรู้สึกว่าเออ กินแอคโนตินคือปริมาณมันดูน้อยแต่ไม่รู้ว่าความรุนแรงของยามันอาจจะเยอะกว่าก็ได้นะเออ นั่นแหละค่ะก็ไว้ติดตามอาทิตย์หน้านะใครอยากดู diary การรักษาสิวของเอยก็กดติดตามไว้นะคะแล้วพบกันจ้าบ๊ายบาย อันนี้ก็จะเป็นใบนะคะบอกวิธีการทายาต่างๆนะคะในแต่ละวันค่ะแบ่งเป็นเช้ากับเย็นนะคะก็ดีค่ะจะได้ไม่ลืมนะคะซึ่งในยาที่ได้มานะคะจะมีทั้งโฟมล้างหน้ามาด้วยนะมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ครีมกันแดดด้วยค่ะจะเป็นยาทารักษาจริงๆเลยประมาณสามตัวค่ะคราวนี้มาสรุปค่ารักษาของเอยนะคะวันนี้เอยได้ยามาทั้งหมดสองอาทิตย์นะยอดก็หมดไป สี่พั พันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทค่ะ โดยในค่าใช้จ่ายนี้นะคะ จะเป็นยาทาทั้งหมด หก รายการค่ะ ยอดเงินตามนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของเลเซอร์แอดวาไบนะคะ ยี่สิบจุดหนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ยากินได้มา สอง ตัว สอง อาทิตย์นะคะ รวมเป็นเงินทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบสี่ บาทค่ะ ค่าบริการทางการแพทย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ค่าแลบในการตรวจเชื้อสิวนะคะ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเอาไว้พบกันคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย